กิฟวิลาวันหวนคืนสวมบทบาทกัปตันนำทัพลุยศึก VNL 2021 สวัสดีครับแฟน First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรายังตามเกาะติดอัปเดตสถานการณ์ของทีมนักตบลูกยางสาวไทย ที่วันนี้มีการรวมทีมกันเฉพาะกิจเพื่อสู้ศึกใหญ่ VNL 2021 ที่ประเทศอิตาลี วันนี้กิฟวิลาวันได้กลับมารับหน้าที่เป็นผู้นำของทีมอีกครั้งและไปชมภาพของทีมที่ซ้อมแบบออนไลน์กันทุกคน วันนี้มีภาพมาฝากกันด้วยนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การไลฟ์จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กิฟวิลาวันหวนสวมบทกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนำทัพลุยศึก VNL 2021 6 เซียนหวนคืนสนามเฉพาะกิจ อัปเดตความคืบหน้าทัพนักตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นกระทันหัน เนื่องจากผลการตรวจนักกีฬาและทีมงานที่เข้าเก็บตัวของชุดแรกผลติดเชื้อโควิดหลายรายทำให้ FIVB ผ่อนปรนให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปลี่ยนชื่อนักกีฬาชุดใหม่ได้จนเกิดเป็นการหวนรวมตัวกันอีกครั้งของ 6 เซียนและนักกีฬาอื่นๆจากไทยลีกที่สภาพร่างกายพร้อมที่สุดณเวลานี้รวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่อเดินทางไปแข่งขัน VNL 2021 ที่จะเริ่มขึ้นปลายเดือนพฤษภาคมนี้ เรามาย้อนดูรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 กันอีกครั้งนะครับว่ามีใครบ้าง 1. ปิยนุชแป้นน้อย 2. ถาประภัยพันธ์ชัยศรี 3. พัทยาจวงจันทร์ 4. วิลาวันอภิญญาพงศ์ 5. มลิกากันทอง 6. ออนอุมาสิทธิรักษ์ 7. สุทัศตาเชื้อวูหลิม 8. ฉัตรสุดานิลภา 9. อัมพรยาผา 10. วัชริยานวลแจ่ม 11. คาริน่าคราวเซอร์ 12. ปลื้มจิตถินขาว 13. ธีราวันแสงอบ 14. นุสราต้อมคำ 15. กุลภาเปี่ยมพงสาร 16. โสรยาพรหมล่า 17. สริมามนกิจ และผู้ฝึกสอนกิติคุณศรีอุทวงศ์หรือกัปตันแขกของเรานั่นเองนะครับ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนกฤติเดชอาจวิชัย และผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอีกท่านหนึ่งวีระเมธเพลิงสงเคราะห์ ผู้จัดการทีมคณาลัยแสงเงิน นักกายภาพสุจิตราวาชัยยุง และนักกายภาพอีกท่านหนึ่งรัตกมลจิระอำนวยพร ทั้งนี้ในเว็บไซต์ฝ่ายจัดการแข่งขันระบุว่ากิฟวิลวันอภิญญาพงศ์รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม นับเป็นการหวนกลับมารับตำแหน่งศูนย์รวมใจของทีมอีกครั้ง ขณะที่ความเคลื่อนไหวทางฝั่งนักกีฬาเองวันนี้ได้เริ่มซ้อมออนไลน์วันแรก ก่อนที่จะออกเดินทางไปอิตาลีในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นี้ และวันนี้นะครับเราก็มีคลิปเสียงของผู้ช่วยศาสตราจารย์ถาวรกมุตศรีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ได้ออกให้ข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกซ้อมออนไลน์ของทีมนักกีฬาชุดนี้และเรามีภาพประกอบให้ชมกันด้วยนะครับ
ครับสำหรับการเริ่มต้น นะครับฝึกซ้อมวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกวันแรกนะครับโดยพื้นฐานแล้ว นักวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ทุกคนก็เสร็จจากภารกิจวอลเลย์บอลลีกนะครับก็ถือว่าบางคนก็ดูแลร่างกายตัวเองมาต่อเนื่องบางคนก็ถือว่าอยู่ในช่วงพักนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้พอมาเจอกันก็ผมเองก็พยายามหาวิธีการหรือกระบวนการในการฝึกเพื่อ มาเริ่มกระตุ้นสภาพร่างกายนะครับแล้วก็สังเกตอาการหรือแล้วก็ให้ทุกคนได้สังเกตอาการระดับความฟิตของตัวเองไปด้วยว่าอยู่ในสภาพไหนนะครับซึ่งเราจะมีเวลาทำกิจกรรมอย่างนี้ประมาณ 4-5 ครั้งก่อนที่ทีมเขาจะเดินทางนะครับก็พยายามจะเน้นในเรื่องของกระตุ้นความแข็งแรงอดทนของกล้ามเนื้อว่ามีในสภาพขนาดไหนนะครับแล้วก็เรื่องของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดที่ว่าด้วยเรื่องของความอดทนเป็นหลักนะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่หลักของโค้ชที่จะหาจังหวะโอกาสที่จะรวบรวมทีมนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเดินทางไปอิตาลีแล้วก็พยายามจะให้วิธีการกระบวนการต่างๆติดไปด้วยนะครับเพราะจะต้องอาศัยแล้วก็พักอยู่ที่ อิตาลีนั้นร่วม1เดือนนะครับก็จะต้องมีโปรแกรมการฝึกในเรื่องของดูแลสภาพร่างกายไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กระบวนการวิธีการต่างๆก็เราใช้ระบบออนไลน์ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักกีฬาได้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นหลักด้วยนะครับรวมถึงก็วิธีการฝึกแบบฝึกต่างๆก็ได้เลือกเอาวิธีการฝึกแบบง่ายๆเพราะว่าทุกคนก็ยังไม่มีพื้นที่ในการออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะอาศัยในคอนโดในบ้านนะครับเพื่อกระตุ้นเตือนร่างกายวันนี้นะครับทุกคนก็คึกคักให้ความร่วมมือแล้วก็ดูจากสภาพร่างกายจากการสังเกตจากการทำออนไลน์กันแล้วก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมในระดับพอสมควรนะครับเชื่อว่าพอเดินทางไปแล้วแล้วก็เวลาที่เหลืออีก 4-5 ครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็เดินทางไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปดูแลตัวเองที่อิตาลีต่อก็ได้ฝากแบบฝึกไปนะครับก็รอดูในวันต่อไปว่าทุกคนจะมีสภาพร่างกายยังไงแต่เชื่อว่าทุกคนนั้นมีพื้นฐานร่างกายที่เพราะเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็ปรับระดับเข้าไปแล้วก็ไปเชื่อมต่อเมื่อถึงอิตาลีนะครับก็จะดูแลร่างกายแล้วก็คิดว่าคงจะยืนระยะในการเล่นทุกแมตช์ทุกเกมได้อย่างมีคุณภาพครับ
ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากไทเกอร์นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการฟอร์มทีมของการรวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่อสู้ศึก VNL 2021 ศึกระดับโลกที่กำลังจะมีขึ้นปลายเดือนนี้ส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมไทยให้สุดแรงเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมไทยอีกหน้าหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ